สิบนะครับ สองเมตรหกสิบของคุณธานี กาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวเช้านี้ส่งให้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวเช็คความเรียบร้อยอีกทีนะครับ ตัวนี้ลายธงชาติเยอรมันนะครับโอ้โหใหญ่มากครับเนี่ย เอาคุณธานีดูไม้ค้ำหลังนะครับเนี่ย ไม้ค้ำหลังตัวนี้ต้องใช้สปริงนะครับนี่ใช่ไหม นอกนั้นจะเป็นก้านอลูมิเนียมนะครับนี่ ก้านอลูมิเนียมนะครับเนี่ย ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีห่วงห่วงใส่ไม้นะครับนี่เอาไม้ใส่ในห่วงก่อนนะครับ นี่ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ นี่สองเมตรหกสิบนะครับใหญ่มาก เชือกผูกตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ปลายปีกนะครับเจาะไว้ให้นะครับเจาะรูไว้ให้ ตรงตูดว่าวก็เจาะไว้ให้นะครับเพื่อที่จะไปผูกหางก็ได้นะครับต่อหางยาวๆได้เลยครับนี่ มีอยู่สี่ตำแหน่งนะครับ เวลาขึ้นไปข้างบน จะมีเสียงลมตีกับผ้านะครับป๊อกป๊อกไม่ต้องกลัวแตกนะครับตัวนี้มีเส้นคุ้นให้นะครับเดี๋ยวเย็บฝีมือปราณีตนะครับตัวนี้มาเก็บสองเส้นหมดเลยนะครับนี่ สวยครับ ครับเย็บโอ้ใหญ่หนัก โอ้ ก้านอลูมิเนียมผ้ารุ่นแท้ครับตัวนี้นี่ พอ นี่ครับ ครับ กาฬสินธุ์ก็ประมาณสองวันนะครับ สองวันน่าจะได้รับของ ท่านใดสนใจกดตะกร้าได้ครับตัวนี้มีในตะกร้าด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแพ็คทีหนึ่งก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวส่งให้วันนี้เลย ตัวนี้ไป คุณธานีนามวงนะครับ กาฬสินธุ์กี่วันเนาะ
กาฬสินธุ์ สองวันค่ะ
สองวันโอเคเรียบร้อยเตรียมตัวรับได้เลยครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ ด้านหลังมีห่วงนะครับมีห่วงใส่ไม้นี่ ใส่ไม้ใส่ไม้ อย่ามาอย่ามาอยู่ตรงนั้นแหละ นี่ครับ ล้างออกมาก่อน นี่ครับ นี่ครับ ล้างออกแล้วจะดูลักษณะนี้ครับ ผูกเชือกในรูนี้ได้เลยนะครับนี่ครับตัวนี้สกายแล็บสองเมตรหกสิบนะครับนี่ นี่ฟังเสียงนะครับฟังเสียงนะครับ โอ้ โอ้ นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ กินลมใช้ได้นะครับพี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ใช้ได้เลยครับนี่นี่ตอนนี้เก้าสิบองศาครับนี่ กินลมดีครับ อารมณ์แท้กันน้ำซักหลายๆรอบสีไม่ตกนะครับตัวนี้โอ้โหฟังเสียงนะครับนี่ไอ้โอ้ย เออ นี่ครับ นี่ครับโอ้ยโอ้ยเสียงลั่นเลยวะ เสียงเชือกลั่นเลยเมื่อกี้ โอ้สุดยอดครับสุดยอด